รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ นักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์คว้ารางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 โครงการประลองความสามารถทางวิชาการระดับชาติ การถ่ายภาพสินค้าในสตูดิโอครั้งที่ 3
มทร.รัตนโกสินทร์ ขอแสดงความยินดีกับทีมนักศึกษาชั้นปีที่ 1 วิชาเอกนิเทศศิลป์ สาขาวิชาเทคโนโลยีนิเทศศิลป์และสื่อดิจิทัล คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการออกแบบ ในโอกาสที่สร้างชื่อเสียงในระดับชาติ ด้วยการคว้ารางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 ประเภทความเหมาะสมในการนำไปประยุกต์ใช้เชิงพาณิชย์ จากการแข่งขันโครงการประลองความสามารถทางวิชาการระดับชาติ การถ่ายภาพสินค้าในสตูดิโอครั้งที่ 3 ทั้งนี้ทีมผู้ชนะประกอบด้วย นางสาวบุณยานุช การสมโชค นางสาวธิดาวรรณ ทำของดี และนางสาวเรณุกา แสงกิตติสกุล ภายใต้การควบคุมดูแลของผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.กิตติธัช ศรีฟ้า อาจารย์ที่ปรึกษา ซึ่งการแข่งขันในครั้งนี้จัดขึ้นโดยความร่วมมือระหว่างเครือข่ายนิเทศศาสตร์ บริษัทดอยคำ ผลิตภัณฑ์อาหารจำกัด ผู้สนับสนุนผลิตภัณฑ์แปรรูปจากสตรอเบอรี่และสตรอเบอรี่สดพรีเมียม และผู้แทนจากผลิตภัณฑ์ไฟต่อเนื่อง อามารัน ผู้สนับสนุนอุปกรณ์ไฟสำหรับการถ่ายภาพ เมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2568 ณ วิทยาลัยนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยรังสิต การแข่งขันระดับชาติครั้งนี้ มีสถาบันการศึกษาชั้นนำเข้าร่วมทั้งสิ้น 11 สถาบัน สถาบันละ 3 คน มีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนานักศึกษาตามกรอบมาตรฐานการศึกษาแห่งชาติ มุ่งเน้นการสร้างบัณฑิตที่มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ทั้งด้านคุณธรรม จริยธรรม ความรู้ ทักษะทางปัญญา และทักษะความสัมพันธ์ระหว่างบุคคล ผู้เข้าแข่งขันได้รับโจทย์ให้สร้างสรรค์ผลงานถ่ายภาพสตรอเบอรี่พรีเมียมดอยคำ และผลสตรอเบอรี่สด โดยต้องออกแบบให้สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ทั้งในแนวตั้ง แนวนอน และแบบจัตุรัส ซึ่งความสำเร็จของทีมนักศึกษาราชมงคลรัตนโกสินทร์ในครั้งนี้ ไม่เพียงแสดงให้เห็นถึงศักยภาพด้านการถ่ายภาพเชิงพาณิชย์ และการออกแบบสื่อดิจิทัลในระดับชาติ แต่ยังเป็นการสั่งสมประสบการณ์นอกห้องเรียน ที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ในการทำงานจริงในอนาคต อินทิรา ไทยศรี นักประชาสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ รายงาน